เอาดิฮิวฮิว โอ้โห double kill อ่ะ วันนี้เราจะมาย้อนยุคกันนะครับโดยการเล่นเกม HoN นะครับผม เด็กร้านเกมทุกคนรู้จัก เอางี้ดีกว่า ไปลุยกัน แล้วก็เลิกสงสัยนะครับว่าไม้แขวนเสื้อข้างหลังผมไว้ทำอะไรไว้ฟาดปากเด็กเกรียน <laughs> หยอกหยอกไปดูเลยว่าจะเล่นตัวอะไรนะครับผมโอเคมาแล้วนะครับผม ได้แบนฮีโร่ โบดก่อน ไม่ได้เล่นนานเขาแบนตัวไหนกันวะเนี่ย โบดสเกล ไม่รู้อ่ะ เอาที่ตัวเรา มาแล้วมาแล้วเริ่มเกมแล้วนะครับผม เขาต้องออกอันนี้ก่อนด้วย
ไม่รู้เรามั่วๆเลย Excellent idea. Excellent idea. Corruption comes. ฮัลโหลฮัลโหลมีใครได้ยินเปล่า ได้ยินครับ ได้ยินว่าอะไรครับ ไม่ตอบ ปิ๊งไม่มาบนอ่ะ ใครไปแล้วพวกนายไปไม่ใช่เหรอสลับกันเลยโอเคโอเค อันนี้เอาแพ้บอกลงมาล่างคนหนึ่งเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผู้เล่นผู้เล่น Excellent idea. ตอนนี้เดี๋ยวพาวินอ่ะ Quickly. Quickly อ่ะ Excellent idea.
หายแล้วบอกกันด้วยนะ ก็มาดิครับ ล่างไหวเปล่า
<laughs> ถามที่มันเหรอเพื่อนมันไหวไหมเนี่ยพี่เดงดูมันเล่นดิเขายังเออพี่เดง
โอ้พีเดอย่าดูถูกมันนะท้ายเกมอะ
พวกนายไม่เห็นพวกเราเล่นนะเพื่อน
<laughs> โอเค
เรา
โอเค
มากับนินจาไปดูสถิติเราดิเพื่อน
โอเค
เรา
<laughs>
ไม่นับตัวที่ไม่บันทึกอีกนะเพื่อนเยอะ
ชื่นใจหน่อยอย่างเงี้ย <laughs>
Enemy hero missing from bottom.
ก็มาดิครับ มาดิครับ มาดิครับ
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะ
เรียบร้อย first blood ไปแล้วใครอ่ะ
แล้ว
โอ้พีเดตาย เสียชื่อพีเดเลย
ไอ้เหี้ยพี่ได้อยากคิว
<laughs> มันหิวคิวไง
เอาเหี้ยมันจะคิวจริงว่ะเอาจริงว่ะเอาจริงว่ะเหี้ยเอาจริงว่ะ
ได้ดูดิ <laughs> เฮ้ย เปิดหินด้วย <laughs> นิ่มๆ
เอาไอ้สัส โอ้อะไรครับเนี่ย
มันหิวคิวไง
โอ้ไอ้เหี้ยนี่อีกกูนึกว่าจะรอดไปแล้วป้อมมันตีตายไว้ไอ้เหี้ยแม่
เอามันไปกันอ่ะ มันเป็นชื่ออะไรนะไอตัวเนี้ย
เซอร์เซอร์
ระวังระวังกลับกลับกลับโซโซกลับ อะไรนะไอตัวหนูชื่ออะไรนะ
เซอร์
เชอร์
เซอร์ซอโซ่เพื่อนเซอร์เซอร์รหัสนะเพื่อน
เซอร์เซอร์เซอร์ เซอร์ซ่าใช่ป่ะ
เออนั่นแหละจะรู้ไปทำไมวะเพื่อน
เอาเวลาเราเรียกเราได้เรียกถูกไง ว้ายตายเองตายเอง <laughs> ตายเอง
Enemy hero missing from bottom.
ไอ้หนู มันเป็นแผนไม่รู้หรอก
Enemy hero missing from middle.
เอาดิเอาดิสาวสาวเอาได้ไหม
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
มันมาว่ะ สาวเอาได้ไหม โอ้โห ไม่เห็นว่ะ
โอ้ยเหี้ยตีไก่เกิน
เอาเอา ไอเซอร์ตีอีกแล้วเหรอ
โอ้มันหายเนี่ยนี่มันหายนี่เพื่อน มาหมดเลยสี่ตัว
ลืมบอกโทษทีโทษโทษ
โอ้โหบอกแต่คนอื่นบอกอะไรเพื่อน
ฮ่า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  ตื่นเต้นไปหน่อย ยุดยาติดทุกคนนะ
อะไรติดเฮีย
<laughs>
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
นี่มาเลือดมานาพร้อม เฮ้ยดูแล้วเราเสร็จวอลบีดว่ะขอกำลังเสริมไปดิ
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลยมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
ว่ายว่ายวอลบีดมาเว้ยวอลบีดมาเว้ย
อยู่นี่อยู่ในป้อมอยู่ในป้อมอยู่ในป้อม
โอ้ยช่วยด้ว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 ยมันเอาอะ
วิ่งเข้าไปในป่า
ไม่ทันแล้ว
เห็นมันอ่อนก็เลยไม่อยากเอาจริงกับพวกมัน
เดี๋ยวเปิดโปรเลยไหมล่ะ
พูดจริงๆนะเนี่ยเราเล่นเก่งมากเลยเนี่ย
<laughs> ชื่นใจเลยเงี้ย งั้นพานี่วินเทีย
โอ้ไม่ทันกูหรอกโอ้ยังต้องหัดอีกนานพวกมันน่ะ ไปบอกพวกมันหัดเยอะๆนะอย่างนั้นสู้เราไม่ได้นะ
<laughs> พิมพ์บอกเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวพิมพ์บอกเลยพิมพ์บอกเลยบอกให้ไปหัดอีกตั้งอีกเยอะอีกนานเลยแหละ
เฮ้ยนี่มีอันติแล้วเอายัง เอาเร็วเลย อันติอมตะ โอ้ล้าจอดที่นี่นะใครวะ บุกเลยเปล่ามีอมตะนะ
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาว
ตัวนายออกดีมานาเชื่อเรา
กำลัง
ซันโวนี่คุณไม่ไกลอย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
เอาเลย เอาเลยเลยเลยมีมานะเอ้ยมีอันติ
The Hellborn takes down a Legion Tower.
ฆ่ามันฆ่ามัน โอ้ไม่ได้วะ โอ้ไล่ฆ่ายันในป้อมอ่ะโหดกว่านี้มีอีกแล้ว โอ้ คาเก้นโคตรโหดอ่ะ โหดอย่างนี้มันก็กดยอมแพ้ทำไงเล่นได้มันดิ เอาดิฮิวฮิว โอ้โห double kill อ่ะ จะเอาเข้าเลยนะเมียนติ ให้รถมันเข้าไปก่อนดีกว่ามั้ง กดฮิวดิวิ่งไปกดฮิวแล้วกด ulti สับตาย โหดูวิ่งเอาดิฮิว ulti โอ้ไม่ได้ปะ ulti ได้ปะ
รอ เอามือลั่นเย็ดเค
เดี๋ยวเอาคีไปตีแตกซะหน่อย
Excellent idea. Fine. For malice. Corruption comes. Fine. Wait a moment, you cur.
เฮ้ยมีคนอยู่อ่ะเอาดิเอาดิเอาดิแทงให้
ระวังนะเพื่อน
เอาดิเมียตี
มันไม่โหดเพื่อน ต้องออกอย่างอื่น
ก็ไม่โหดเนี่ยเอาถึกอย่างเดียวเลย เดี๋ยวแทงให้อ่ะ
For malice. Show them suffering. Your new king. Excellent idea.
The Hellborn takes down a Legion Tower.
เออมาแล้วฟินมาแล้ว โอ้โห หนีก่อนหนีก่อน
ช่วยด้วย
A Legion barracks gets destroyed. Piece of cake.
หนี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 
It's a massacre.
นินจาตื่นแล้วหนีเถอะ
A Legion barracks gets destroyed.
ยังไงก็ชนะว่ะตอนนี้บอกเลย ขาดขาด
Righto.
ชนะอยู่แล้ว คือวางแผนไว้หมดแล้วเพื่อน
Wait a moment, you cur. Bow to your new king. Excellent idea.
หรือว่าจะเอาคาถาแดงที
Fine.
อะไรวะคาถาแดง
คาถาช็อตไงอะไร
Nemesis.
คาถาช็อตอะ
อ๋ออ๋อ
อยู่ใกล้ไว้นะ เอาดิเอาดิเอาดิแทงอยู่เนี่ยแทงอยู่เนี่ย แทงอยู่เนี่ย
เต็มฝ่าทาล่อ
เออแทงอยู่เนี่ย
แตกกันไปเลย
จบแล้วชนะละ โอ้โหดูดิ เจลาเดินเข้าไปตีหัวแตกเลย
It's a massacre.
โอ้โหดูดิ โอ้แม็กมันเอาไม่ลงอะครับ
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงไม่ไกลอ่ะ
โอ้โห โอ้ดูดิไม่ชนะไปไหน
The Hellborn takes down a Legion Tower.
อะ โอ้โหดูดิไม่ชนะไปไหนอะครับเงี้ย
The Hellborn takes down a Legion Tower.
ชนะนิ่มๆปล่อยมือเลยดีกว่าปล่อยมือเลย
เขาเรียกว่าเกมฟรีนะเพื่อน
นี่ขนาดออกของยังไม่หมดเลยเนี่ยตังค์เหลือตั้ง 3,600 มังกร
มันไม่บันทึกมันไม่บันทึก
โอเคครับผมเป็นไง สนุกไหมครับเพื่อนๆผมว่าสนุกคนเล่นนะสนุกคนดูไม่รู้สนุกเปล่า โอ้ยชนะก่อนนอนเนี่ย ตอนนี้ 1:20 ละ โอเคนะครับผม เดี๋ยวต่อไปใครอยากจะให้ผมเล่นตัวไหนก็ เม้นบอกไว้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อน ทุกคนง่วงละ